มีโอกาสพลาดครับทางกว้างๆแบบนี้ อุ้ยอุ้ยเอาเอา เอาเอา เอาเอามีอาการก็โดนเลยครับ วันนี้ขอจับเป็นหน่อยครับ <laughs> ฝนมืดมารอบด้านเลยครับโอ้โห จะได้เลือกไหมเนาะวันนี้ <laughs> ดูครับดูครับ โอ้โห สวัสดียามเย็นครับห้าโมงครับ พามาใส่หนูหาหนูไปทำกับข้าวเหมือนเดิมครับ บ่วงดีดบ่วงซิ่งบ่วงลวดครับ <laughs> หน้าแปลงเก่าของเราครับผ่านมาสองสามวันเกี่ยวไปตั้งแต่ตอนไหนก็ยังไม่รู้ครับประมาณสองวันได้มั้ง หลังจากที่เรามาใส่ด้วง พี วี ซี ไปก็ประมาณสองสามวันครับ โชคดีว่างัวยังไม่ลงครับหรือเขาไม่ให้งัวลงไม่รู้แปลงนี้เนาะ นี่ครับ เจอขุยไว้หลายขุยครับเดี๋ยววันนี้มาใส่บ่วงกันครับ ฝนก็ทำท่าจะมาอีกแล้วจะได้เรื่องไหมเนาะ มืดรอบด้านหมดเลยครับดู <laughs> ใส่ทันหรือเปล่าครับ เจอขุยไว้สี่ห้าขุยครับหนูครัวหนูพุกเล็ก โอ้ ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับวันนี้ บ่วงประมาณห้าสิบหลังได้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน เจอที่เด็ดให้ชมหรือเปล่าครับ นี่นี่ครับ คุยดูครัวครับเนี่ย หนูครัวหนูครัวยังอยู่หรือเปล่าครับ เม็ดเล็กๆแบบนี้ครับเนี่ย นาเกี่ยวแล้วจะหาช่อง มีช่องหนูวิ่งหรือเปล่าเนาะ ข้างคะนาแบบนี้ครับเนี่ยเดี๋ยววิ่งข้างไปเนี่ย เพิ่งเกี่ยวใหม่ๆหนูมันยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องเดาๆเอาสักหน่อยนี่ครับนี่ครับ รอยวิ่งลางๆจางๆนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ เนี่ยรอยหนูวิ่งจางๆแบบนี้ครับเนี่ยวิ่งเลาะคะนาครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวใส่วัดดวงเอา เจออีกขุยหนึ่งครับเนี่ยมันอยู่ในหญ้าครับเนี่ย คะนาลกๆแบบนี้เนาะ หนูมันยังไม่ลงนาดีเท่าไหร่ครับเนี่ย เจอแต่คุยแบบนี้ครับเนี่ย แต่ยังไม่เจอช่องที่พอจะใส่ได้นะครับ นี่มีแต่ช่องออกแบบนี้ครับ อืมคะนาลกสวยดีจังเลยครับ น่าจะเพิ่งเกี่ยวไปไม่กี่วันครับเนี่ย หนูยังไม่วิ่งเป็นทางเลยเนาะ เนี่ยเนี่ยเจอแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ยมีแต่ช่องหนูออกแบบนี้ครับเนี่ยนี่นี่ นี่เป็นช่องหนูมันออกมาครับเนี่ย น่าจะใส่ได้แบบนี้ครับเนี่ย นี่ช่องหนึ่ง นี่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 ครับนี่ นี่ก็ช่องหนูออกครับเนี่ยเห็นไหม นี่นี่ครับ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านี่ครับ นี่นี่นี่ช่องหนูออกมาแบบนี้ครับ มันวิ่งทางยังไม่เลื่อมเท่าไหร่แต่มีแต่ช่องออกครับ นี่ก็ใช่ครับเนี่ย โอเคครับใส่เลยดีกว่า ฝาก็ล้องรอบข้างรอบเอวไปหมด หนูครัวหนูพุกเล็กไม่ต้องทำวงใหญ่ครับ ทำวงนิดเดียวพอ แค่หัวเข้าได้ก็พอ อุ้ย ประมาณนี้ครับ เลือกตรงจุดที่แคบที่สุดนี่เลยครับใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้ จุดนี้กว้างไปครับ ทางกว้างไปนิดนึง มีโอกาสพลาดครับทางกว้างๆแบบนี้ สามหลังเลยครับจุดนี้ สามช่องครับหนูออกสามช่องเลย นี่ครับ สามหลัง ออกสามช่องที่ติดกันเลยครับขุยน่าจะอยู่ในป่านี่แหละครับเนี่ย <laughs> อยากจะแหวกมันมากเนาะโอเคครับ ลุ้นด้วยกันคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกครับ ตื่นสายอีกเหมือนเดิมครับเช้านี้เจ็ดโมงกว่าๆครับ <laughs> เก็บบ่วงหนูของเราครับผมบ่วงดีดบ่วงซิ่งบ่วงลวดครับ วันนี้เป็นลวด เบอร์สิบสองทั้งหมดเลยเนาะ ใส่หนูครัวครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดขุยแปดขุยแปดจุดประมาณนั้นครับ แล้วก็สะสายทางด่วนไว้บ้างเนาะห้าหกหลังครับ บ่วงน่าจะไม่ถึงห้าสิบมั้ง ประมาณห้าสิบประมาณนั้นครับ เก่ามั่งซ่อมมั่ง <coughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับนี่นี่ ยาวไปนี่สองขุยอยู่นี่อีก สามสี่ขุยตรงนู้นสองขุยครับคันกลางนั่นนะ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันดูครับเช้านี้ เอาถุงมาพร้อมครับ นี่นี่ ถุงใส่หนูมาพร้อมจะได้จะได้ใส่หนูหรือเปล่าถุงเรา ไม่ชนเลยครับ ต้นทาง กองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา โอ้ไม่เฮ้ย อยู่หลังนู้นครับหลังนู้นล้ม หลังนู้นล้มหลังนู้นล้ม กองไว้นี่ก่อน หลังนี้ล้มครับนี่นี่ มีอาการครับอุ้ยอุ้ยเอาเอา เอาเอา เอาเอามีอาการก็โดนเลยครับโอ้โหหนูครัวใหญ่ ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้โหเต็มกำอายะเลย พอจะเอากรรไกรมากันลืมกรรไกรอีกท่านผู้ชมไหม วันนี้ขอจับเป็นหน่อยครับ <laughs> ดู โอ้สุดยอดเลยเต็มกำอายะนี่ครับ ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟครับรุ่นนี้ โอ้ แสดงว่ามีตัวครับแบบนี้ เหยียบบ่วงแล้วลงกับพื้นแบบนี้ครับเนี่ย โอ้อันนี้ดีครับ ไม่ติด นี่ก็โดนชนครับนะแสดงว่ามีตัวครับแบบนี้ สามหลังสี่หลังไม่ติด นี่นี่ก็ชนออกครับไม่ติดโอ้ ขุยมันอยู่นู่นครับ แล้วก็อยู่เกาะไม้นี่ครับเนี่ย เจอรักแท้แต่เช้าเลยครับ เกิดมาจนจะได้บวชแล้วเพิ่งจะได้เจอครับ รักแท้ ยางยืดยืดครับ ยางยืดยืดสองหลังเลยครับนี่นี่ อันนี้ก็ยางยืดครับ อันนู้นก็ยืดครับนู่น นี่ขุยอยู่นี่ครับเนี่ย ดูสิยืดแบบไหน ยืดแบบไหนครับ เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอายืดติดสิครับยืดติด ยึกยักยึกยักแบบนี้ ถ้าดึงนมนมยวบยวบยวบอย่าไปแหวกครับต้องเอาไม้แหวกดูเอาแต่ถ้าดึงยึกยักยึกยักแบบนี้หนูแน่นอนครับ แต่ถ้าดึงนมนมยวบยวบ มีโอกาสที่จะเป็นงูสูงครับ อย่าไปใช้มือแหวก สุ่มสี่สุ่มห้า โอ้โหแต่ละตัวท่านผู้ชมเลย โอ้โห อันนี้ เต็มกำมายะเลย ลืมกันไก่ซะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะลวดให้ ใจเย็นใจเย็น ดูครับ ตัดลวดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ลวดยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ติดคู่ครับติดคู่ อันนี้อะไร โอ้ยอันนี้ทองขาว หนูทองขาวก็มากับเขาด้วย ทองขาวใหญ่ครับใช่เปล่าใช่ครับ ติดยังไงของมันเนี่ย อันนี้เป็นทองขาวครับ ดีดอีกแล้วหลังนี้ อาจจะเป็นหนูเล็กครับ ลูกหนูลูกหนู นี่ก็ชนครับดีดไม่ติด <laughs> ลูกหนูเล่นบ่วงเราแล้ว หลังนี้ก็เหยียบครับแหม เหยียบบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงเรา โหดีดหมดเลยครับนี่ หลังนี้ไม่ติด หกหลังครับขุยนี้นี่ก็ดีดครับไม่ติด หึอะไร หลังนี้ทำไมสายตึงครับนั่นนะ ลวดตึงครับเอ้ยยางตึง โอ้ยหนูครับหนูหนูหนู หนูครับหนู ตึงหนู ตึงหนูตึงหนู ดูแต่ละตัวครับ <laughs> กำไม่มิดเลยครับ อายะ เต็มกำอายะไหนละมีดเราอะ งานเข้าแล้วไหมล่ะ น่าจะลืมไว้ขุยเมื่อกี้ครับมีด ไม่เป็นไรปลดเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดให้ โอ้ยจะต้องกลับไปเอามีดอีก เรากำมันแรงอย่างมากมันก็แค่สลบไปเฉยครับเดี๋ยวมันก็ฟื้น คุยข้างหน้าครับ เกาะกระถินเก่า ใส่ด้วงแล้วไม่ติดครับ <laughs> ลองใส่ด้วงดู วัดใจหนูใหญ่หรือหนูครัวครับปรากฏว่าด้วงไม่ติดเฮ้ย เฮ้ยหญ้ายับยับครับ หญ้ายับยับอันไง หญ้ายับยับหญ้ายับยับ หญ้ายับยับ นี่ครับ นี่นี่ อีกอกระถินนี่ครับเนี่ย เคยมาวัดดวงดูแล้วด้วง พี วี ซี ครับไม่ติด ใส่บ่วงรอบแรกไม่ติดครับพอข้าวเกี่ยวเสร็จ ติดเลยครับนี่โดนเขาแล้ว ดูครับ แต่ละตัวแต่ละตัว โอ้โห เต็มกำมะยะ <coughs> เต็มกำมะยะ อันนี้ตัดลวดแล้วครับเก็บ กี่หลังเนี่ยขุยเนี่ย น่าจะห้าหลังครับไอ้ขุยนี้ ได้ยินเสียงเขาแคกแคกอยู่ฝั่งทางนี้ครับโอ้ยตรงนี้ก็โดน นี่นี่นี่ เมื่อกี้เก็บตรงนี้ครับเนี่ย ได้ยินเสียงเขาแคกเขาแคก โดนดิครับโดน อย่ามาล้อเล่น กับผู้ชายหน้าตาเละๆโอ้ยอย่างอ้วนเลย อย่างอ้วนเลยครับ <laughs> ทนหน่อยนะตัดทิ้งไปเลย ถ้ากรรไกรมายังง่ายกว่านี้ครับ หนีบแก๊บแก๊บแก๊บก็ขาด ดูช่องมันวิ่งครับ พอเขาเกี่ยวข้าวแล้ววิ่งลงนาเป็นช่องเลยครับเนี่ย ยอด เหลืออีกสามหลังนู่นคณากลางครับ รีวิวไว้เมื่อวาน สามหลังครับเรียงไปเนี่ย ทีเด็ด อ๋อ ยางขาดครับแหมไปไหนแล้วบ่วงเรา ติดหนูแล้วมั้งเนี่ยท่านผู้ชม ยางขาดไม่อยู่กับที่ครับยางขาดหายไปแล้ว <coughs> สามหลังครับสามหลัง ทีเด็ด รีวิวไว้เมื่อวานครับอีกคันกลางนี่ อืมทำงานแล้วครับ เฮ้ยโดนครับโดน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 นี่มันลงมาจากคนาเป็นช่องฮะ ลงมาช่องเดียวแบบนี้ก็ หมูสิครับ ดูครับ อู้ อันนี้ล้นกำเลยครับไม่ใช่เต็มกำธรรมดา เดี๋ยว ล้นกำอายะเลย ถุงก็ถุงจำเป็นครับ ถุงมันเล็กเตี้ยไปหน่อยครับ กลัวหนูจะสวนออก เฮ้ยยางยืดเหมือนกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยางยืดยางยืด ยางยืดเหมือนกัน ยางยืดเหมือนกันอะไรอะ สเดย์น่ะ กระดาษ กระดาษตุ้ยตุ้ย ยังมีช่องเก่ามันอยู่ครับเนี่ย เหลื่อมเลื่อมเงาเงาอยู่นี่ครับเนี่ย ลงมาช่องเดียวแบบนี้ก็ หมูสิครับ หมูสิครับ ไม่มีลูกหนูเลยครับวันนี้ มีแต่บิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊กเต็มวัย นี่ ดูเอาเถิด ประชาชนที่รัก หนักแล้วครับหนักแล้วหนักแล้ว ถุงเรามีน้ำหนักแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยิ่งกลัว กลัวหนูจะสวนออกอยู่ ถุงมันต่ำไปครับเนี่ย ข้าวเกี่ยวแล้วแล้วก็ วัวก็ยังไม่ปล่อยลงแบบนี้เนาะทีเด็ดครับหากินได้ง่ายครับ <laughs> เก็บบ่วงของเราเสร็จหมดแล้ว นับบ่วงได้สี่สิบสามหลังครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบหนูสิบตัวพอดีครับ อันนี้หนูเป็นใส่ เอาฟางใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยหนูเป็น จับเป็นๆมั่งเพราะว่า วันนี้จะไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะ ก็เลยจับเป็นไปไว้ก่อนครับใส่ฟางไว้ให้เขาอยู่ก่อน ไอ้นี่ใจเสาะครับเนี่ยทองขาว <laughs> ตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ เกาะสุดท้ายที่ว่าครับเนี่ยตรงป่าเนี่ย สี่สิบสามหลังครับหนูสิบตัว สี่ต่อหนึ่ง ประมาณนั้นครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับถ้าบ่วงสี่หลังต่อหนูหนึ่งเตือนนี่ก็ทีเด็ดครับผมนี่ครับมีความมันมาฝาก สิบตัวก็น่าจะได้อยู่เลยมั้งเท่าไหร่เนี่ยสองโลกว่าสองโลครึ่งหรือเปล่าหนูครัวหนูพุกไม่ได้ตัวใหญ่ๆครับโอ้โหแบบกำยะแบบนี้เลย <laughs> มีความหมานมาฝากเหมือนเดิมครับสายแล้ว เดี๋ยวขอตัว เตรียมตัวหวานแหสักหน่อยก่อนครับแล้วค่อยกลับบ้าน <laughs> เหตุผลที่จับเป็นเพราะว่าจะอยู่หวานแหต่ออีกสักหน่อยครับ เอาปลาช่อนใหญ่ไปต้มยำสักตัวสองตัวเนาะหรือว่าได้ปลาเล็ก ปลาสร้อยปลาขาวไปทอดกินสักหน่อยครับผม ลาท่านผู้ชมเลยครับสายๆวันนี้ครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่ครับ ฝากผลงานด้วยครับความหมานแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มทุ่งกุลาครับผม โอ้ยใจเสาะนี่ทำยังไงเนาะเนี่ย เป่าปากเป่าตูดปล่อยคืนซะบ่เนี่ย เดี๋ยวหวานแหก่อนครับนั่งเล่นสักพักหนึ่งเนาะ หิวข้าวแล้วค่อยกลับบ้านครับ <laughs> เอารถยนต์มาไม่ต้องห่วง ใส่สัมภาระได้เยอะครับ สี่สิบสามหลังทีเด็ด ลวดเบอร์สิบสองปาดขักแท้ สนอมแล้วแบบนี้